สวัสดีครับ อ่านออกเสียงอังกฤษให้ปังโดยที่ ยี่สิบ วันนี้เราก็จะมาพูดเสียงอู ในภาษาอังกฤษนะครับ มีอะไรบ้าง U U ขีด E U E และ U I นะครับ คำว่า U ขีด E ก็หมายความว่าไอ้เจ้าขีดนี้ก็คือเสียงของพยัญชนะที่แทรกอยู่นะครับ เป็นเสียงพยัญชนะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า consonant consonant ไอ้นี้ออกเสียงสระเอิ้นนะ consonant มาดูคำที่หนึ่งเลยครับ flu F L U flu นะครับ F เท่ากับ for fun L เท่ากับลอลิง U เท่ากับสระอู ออกเสียงว่า flu flu ที่แปลว่าไข้หวัดใหญ่ เวลาเราเป็นไข้หวัดใหญ่ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I have the flu I have the flu นะครับ บางครั้งอาจจะมีคำว่า got โผล่ขึ้นมา แต่มีความหมายอย่างเดียวกันนะครับ ไม่ว่า have หรือ have got ก็จะแปลเหมือนกัน แปลว่ามีนะ แต่ในที่นี้แปลให้เพราะขึ้นก็คือ ฉันเป็นไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะครับคำถัดมาคือคำว่า June J U N E นะครับ J คือจอจาน U เท่ากับสระอู N คือนอนหนูนะครับ E ไม่ออกเสียง หรือพูดง่ายๆ U ขีด E เท่ากับ E นั่นเองนะครับ ตัวนี้ออกเสียงว่า June June มีเนตบท้ายเบาๆ ตัว E ไม่ออกเสียง แปลว่าเดือนมิถุนายนนั่นเอง คำถัดมาคือคำว่า rude rude ที่แปลว่าหยาบคายนะ R เท่ากับรอเรือ U เท่ากับสระอู D เท่ากับดอเด็ก ออกเสียงว่า rude rude ที่แปลว่าหยาบคาย คำที่มีความหมายตรงกันข้ามคือ polite polite นะครับ คำนี้ออกเสียงเพอนะเพอไม่ใช่โพนะครับ polite นะที่แปลว่าสุภาพ วิธีจำง่ายๆ บางทีเราเทียบกับคำที่เราคุ้นเคย ที่เราออกเสียงผิดอยู่เช่นกัน คำว่าตำรวจซึ่งเป็นคำนามพหูพจน์ ตัวนี้ออกเสียง police police นะถ้าครูโอเขียนเป็นคำอ่านนะประมาณนี้ p p police police polite polite คำถัดมาคำว่า rule R U L E นะครับ R เท่ากับรอเรือ U เท่ากับสระอู L เท่ากับลอลิง E ไม่ออกเสียง อ่านว่า รูน รูนเลยนะตบท้ายด้วยเลคือเสียงลอลิงนั่นเอง แปลว่ากฎเกณฑ์หรือหลักเกณฑ์ อย่างเช่นเขาบอกว่า do not enter ห้ามเข้า ห้ามเข้านะครับ คำถัดมาคือคำว่า blue ที่แปลว่าสีน้ำเงินหรือสีฟ้า blue B เท่ากับบอใบไม้ L เท่ากับลอลิง U E เท่ากับสระอู ออกเสียงว่า บู บลูนะครับ มีเสียงลอลิงควบกล้ำอยู่ด้วยเหมือนกับภาษาไทยนั่นเอง คำถัดมาคำว่าคู คูนะครับ C เท่ากับคอควาย L เท่ากับลอลิง U E เท่ากับสระอู ออกเสียงว่า คู คู นะแปลว่าล่องรอยหรือปมนั่นก็เองนะครับ เหมือนนักสืบนะที่ดูตามรอยเท้าเพื่อหาล่องรอย หรือปม ในการ สืบสวนสอบสวนคดีต่างๆนะครับ คำถัดมา คำว่ากรูที่แปลว่ากาว นะครับ G เท่ากับกอไก่ L เท่ากับลอลิง U E เท่ากับสระอู ออกเสียงว่า คู กรู นะครับ แปลว่ากาว พูดถึงเจ้าตัว G มันออกเสียงกอไก่ก็ได้ ออกเสียงจอจานก็ได้ ซึ่งเราจะพูด ในหน่วยหลังๆนะว่าเมื่อไหร่ออกเสียงกอไก่ เมื่อไหร่ออกเสียงจอจานนะมันมีหลักเกณฑ์ในการจำนะใช้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคำว่า C ก็เหมือนกัน มันจะออกเสียงคอควายก็ได้ ซอโซ่ก็ได้ หรือชอช้างก็ได้ ซึ่งเราจะพูดในหน่วยหลังๆ เช่นกันนะครับ คำตัดมา suit suit นะที่เราแปลว่าสูทหรือชุดสูทนั่นเอง S เท่ากับซอโซ่ U I เท่ากับสระอู T เท่ากับทอทหาร ออกเสียง suit suit แต่เวลาแปลก็แปลว่าสูทหรือชุดสูทนะครับ คำถัดมาที่แปลว่าผลไม้ที่เราคุ้นๆกันอยู่ นะครับ fruit fruit F เท่ากับ for fun R เท่ากับรอเรือ U I เท่ากับสระอู T เท่ากับทอทหาร ดังนั้น ออกเสียงว่า fruit fruit ผลไม้ นะ เวลา เป็นคำนามนับไม่ได้ นะครับ ภาษาอังกฤษจะมีคำหนึ่งนั่นคือคำว่า juice นะครับ มาดูกันครับคำนามนับไม่ได้ที่มีลักษณะเป็นนามนะในคำที่สิบนะครับ J U I C E J U I C E นะครับ J เท่ากับจอจาน U I เท่ากับสระอู C E เท่ากับซอโซ อย่างที่ครูโอบอก ถ้าท้ายเสียงลงท้ายด้วย C E หรือ S E ให้ออกเสียงเป็น S หรือเสียงซอโซ ดังนั้นตัวนี้ออกเสียงว่า juice juice อย่าอ่านเป็นจุยนะครับ ถ้าจุยเป็นภาษาจีน แปลว่าน้ำนะครับ juice แปลว่าน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ ถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้ เพราะมีลักษณะเป็นของเหลวนะครับ นักเรียนสังเกตดูเวลาไปทบทวนไวยากรณ์นะครับ อะไรที่เป็นของเหลวจะเป็นนามนับไม่ได้นะ เช่นคำว่า juice น้ำผลไม้ water ที่แปลว่าน้ำถูกไหมครับ coffee ที่แปลว่ากาแฟ oil แปลว่าน้ำมันนะครับ ส่วนคำว่าน้ำผลไม้ ถ้าเราอยากพูดถึงน้ำแอปเปิลเราก็เอา apple ใส่เข้าไป ภาษาอังกฤษเวลาคำเป็นคำนามนับไม่ได้ จะทำให้มันนับได้นะเขาก็บอกว่าเอา of เติมอยู่ตรงกลาง แล้วเอาภาชนะหรือหน่วยวัดที่อยู่ข้างหน้ามาเติม เนื่องจากนะน้ำแอปเปิลนี้บรรจุในกล่องนะในลักษณะเป็นกล่องที่เราดื่มกันประจำนะลักษณะกล่องแบบนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า carton carton เพราะฉะนั้นน้ำแอปเปิลหนึ่งกล่องจึงพูดว่า a carton of apple juice a carton of apple juice นะครับสรุปหน่วยที่ ยี่สิบ U U ขีด E U E U I เท่ากับสระอูครูโอทบทวนให้อีกสองครั้งแต่ละคำนะครับคำที่หนึ่ง full full คำที่สอง June June คำที่สาม root root คำที่สี่ loon loon คำที่ห้า bull bull คำที่หก crew crew คำที่เจ็ด กรูกูคำที่แปด suit suit คำที่เก้า foot foot คำที่สิบ juice juice จาก ห้าสิบ หน่วย ตอนนี้นักเรียน ก็เรียนมาถึง ยี่สิบ หน่วยแล้ว นะครับ ถ้าเราเรียนมาถึงหน่วยนี้ และนักเรียนมีการทบทวนเป็นระยะ นักเรียนจะพบว่า นักเรียนเริ่มมีหลักเกณฑ์ ในการออกเสียงภาษาอังกฤษ คือสามารถเทียบเสียงพยัญชนะผสมคำและรู้คำศัพท์ปฐมเบื้องต้น นะครับ ซึ่งครูโอก็หวังว่า หลักเกณฑ์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้นักเรียนสามารถพึ่งตัวเองได้ ในการเรียนภาษาอังกฤษ และแนะให้สำหรับหนังสือเล่มนี้ให้เก็บไว้ ติดตัวตลอดนะครับ ไว้ทวนซ้ำๆ เพราะทวนบ่อยๆทำซ้ำๆผลสุดท้ายนักเรียน ก็ไม่ต้องดูหนังสือก็ได้ นะครับ หน่วยที่ ยี่สิบ ก็คงจบ เพียงแค่นี้ นะครับ คราวหน้าก็พบหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด กันต่อไปครับ สวัสดีครับ